สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ใครที่มาเที่ยวร้อยเอ็ดนะครับ อย่าลืมนะครับมาร้าน Skipper Garden นะครับ ภายในร้านครับก็จะมีเครื่องดื่มประเภทเมนูกาแฟเป็นหลักนะครับ บรรยากาศเป็นสไตล์แบบโบราณโบราณครับ สวยมากครับ มีพวกอาหารหวานให้ด้วยครับมะพร้าวนะครับ พวกเค้กครับ อร่อยมากครับ ชิมแล้วก็อร่อยมาก ครับดูบรรยากาศภายในร้านครับ อันนี้ภายในร้านนะครับ และเราจะไปดูนอกร้านนะครับ เป็นสไตล์แบบ outdoor ครับ มีที่นั่งเล่นครับมากมายเลยนะครับมากมาย จุดเด่นของร้านนี้นะครับ จะเป็นกาแฟที่สามารถนอนครับ นอนเล่นได้ครับ นอนพักผ่อนได้สบายๆนะครับ แถมยังมีสนามกีฬานะครับ ปิงปอง เปตองนะครับ ให้ออกกำลังกายเล่นนะครับ ยามพักผ่อนได้นะครับ ครับโต๊ะปิงปองครับ มาดูช็อตเด็ดอีกนิดนึงครับ คือตกแต่งด้วยเครื่องมือช่างนะครับ อันนี้จะขึ้นไปดูชั้นสองนะครับ ชั้นสองมีอะไรบ้างครับ มีที่ให้นั่งเล่นเนี่ยครับ นั่งเล่นนอนเล่นนะครับ เหมาะมากครับสำหรับมานั่งทานกาแฟพักผ่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ร้าน Skipper ครับ ร้านกาแฟที่ร้อยเอ็ดนะครับ